สระบูรณา มหาบูรณาการหลักปรัชญา
พิมพ์ Word ครับ
ผิดว่ะ
ทบทวน Word ทุกปี อ่า ไอเช็คตัว สีแดงด้วย เส้นใต้สีแดงด้วย เผื่อมันผิด ตัวเนี้ย
กูเลยเป็นหยังมันคือ
สระอูอยู่ตรงนี้ถูกหรือเปล่า อันนี้ก็
เป็นตะกิน
อ่า เช็คด้วย น่าจะอยู่ตรงบอใบไม้สระอู
บูรณา บูรณา
อ่า นี่นี่นี่ อันนี้เนี่ยคำนี้ สเต็ม
เก็บไป
มีคำว่าสะไหม หรือเต็ม สเต็มบ่เอาโอเค สเต็มด้วย บูรณาการ บูรณาการ ฮะ อ่า ต้องดูสระอูนะครับ เครื่องของเราสระอูอยู่ใต้รอเรือหรือบอใบไม้ เดี๋ยวคู่นี้ คาหยอกกันฮักหาคะแนน เอ่อ เช็ค เช็คคำที่เส้นใต้สีแดงนะ ที่แน่ๆเหมือนมีผิดอยู่ วิทยาศาสตร์คำแรก เช็คดูถูกหรือเปล่า สอดคล้อง สอดคล้องด้วย รอเรือหรือรอลิง เนี่ยเครื่องนี้ไม่มีแดงเลยนี่ เป็นเพราะเครื่องเพี้ยนไม่ตรวจหรือเปล่า <laughs>
เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่แล้วบวกเจ็ดเป็นเท่าใดครูขอ
โอ้โหเรียนบวกเลขลักเดียว อยู่ปหนึ่งเด้อ บวกเลขลักเดียวอยู่ปหนึ่งเด้อ อันนี้ปหกละให้มัน ได้เด้อ
คิดภาษามันทันเหรอเพิ่น ผู้ไทยคลิปครับ
แม่น คักเถอะดอก
สวัสดีครับพี่น้อง
ครับผม
ส่งไป
<laughs> อันนี้ เอ่อจอมกวนประจำห้องครับ ว่าแม่นเบิดบ้านมันรวมอยู่ผู้เดียวนี่แหละ เอ่อโตโยทร โตโยทรไร้แดง ไร้เส้นสีแดง แสดงว่าถูกพิมพ์ถูก
หกเด้อหก ที่เขียนเขียนพี่ที่พิมพ์พิมพ์ หกเด้อหกแดงเหมือนเดิมครับ
เอาไม่เป็นไรไปเลยไปเลย ไปต่อเลย
หลายรอบ
อ่า
ไอหรือว่าอันนี้ตัวไอ
เอ่อ
I E D หรือ L
L ครับ L
L E D
L
E
L E D
ควบคู่
อันนี้พิซซ่านะครับ บ้าน ห้วยแก้ว ห้วยสำราญ
เกิน
ก็โชคดีนะครับ ปีนี้น้ำ น้ำไม่เยอะ น้ำไม่ท่วม มาเรียนได้ปกติ แต่คนหนึ่งนู่น เฒ่าแก่บ่อกุ้งครับ มีอยากจะโฆษณา สินค้าไหมครับ บ่อกุ้งให้โฆษณาฟรี
แข็งผลไม้ไหม
วันนี้ก็เฒ่าแก่แผงผลไม้ อ่า ถนนเส้นตลาดอำเภอพนมไพร เนาะ ผลไม้สดเราไม่ขาย
ไปผลไม้เน่า
อันนี้เพื่อนพูดเองนะครับ สามแถว สามแถวบาดใจ
ว่าผมเขียนผิดแล้วเป็นจั่งซี้
สามแถวบาดใจเพราะว่าตอนนี้ครึ่งชั่วโมงแล้วสามแถวนะครับ เฉลี่ยแล้วแถวละสิบนาที อ่า ก็ เล่นอะไรนะ เกม เกมหาสมบัติ นะครับ แต่ไม่ได้หาสมบัตินะ หาพยัญชนะ
ห่วย
อันนี้ก็เอาตามถนัดนะครับ ไม่ไม่ได้เน้น ไม่ได้เน้นหลักการอะไรมากมาย ขอให้ พิมพ์ พิมพ์ถูกทันเวลาจะมีผู้ช่วยอะไรก็ อ่า ก็มีบัดดี้ช่วยจับช่วยอะไรไป หรือจะใช้เดียวนะครับ แบบหัวหน้านี่ก็ได้ หัวหน้านี่ก็ได้เยอะนะ ได้เยอะกว่า บัดดี้ช่วยอีก เท่าที่ดูนะ ไปดอก หายใจแล้ว
ก็บักถือปันโอ้ย
อันนี้ แตงกวาย่อหน้าที่สองแล้ว
ตัว N
วันนี้ทดสอบ Word นะครับ Microsoft Word หกทับสอง หกทับสองนะครับ ทดสอบ Word ภาษาไทย มันก็จะมีภาษาอังกฤษอีกด้วยนะ เทอม <coughs> ปลายภาค ปลายภาคเราจะพิมพ์ภาษาอังกฤษนะ อ่า ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษง่ายกว่าภาษาไทย ไม่ได้หา ไม่ได้หาสระ